บอกคุณจุ๋มอันนี้ค่ะอันนี้อันนี้ค่ะ
อันนี้คงเป็นภาคจบนะครับของงานแต่งพาตูนนะครับ เราพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นมานะครับ ห้องหอนะครับ จะพาเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ
ตายแล้วแม่งใส่ไม่ได้ อาหารมาจัด แม่พาห้าโมงเย็นเนี่ยถ่ายโมงเย็น ถ่ายรถเกียร์
หนูไม่ถอดรองเท้านะอย่าว่านะ
ไม่ไม่ต้องถอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าจะใส่ลำบาก
บอกว่าคืนนี้แม่ง นี่พาแม่มาโรงเรียนเลย
ก็บอกแล้วว่ามาทำงาน ไม่ใช่
เฮ้ยพี่ชายเด็กจองมาเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกคืนนี้หลับ
พาดูบรรยากาศภายนอกนิดหนึ่งนะฮะนี่เป็นถนน ตัดออกไปเซ็นทรัลนะครับลาดพร้าว
อ่า
ครับอ่ามองมอง Socialcam นิดนึงครับอัดอยู่ครับอัดอยู่เป็นคงเป็นภาพสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของห้องคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ที่จริงอ่ะเขาตื่นเนี่ยเอาดอกไม้เราไปอ่ะเนี่ย เออดอกไม้ให้เราแล้วอ่ะ
ไม่
ไม่สอนนะครับไม่สอน
ถ่ายรูปนี่เรา